พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมี ผลงานพุทธศิลป์ การออกแบบโดยท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ อยากให้เป็นพระที่วิเศษที่สุด คืองานศิลปะ ต้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ไม่ลอกยุคสมัยใด ให้แสดงลักษณะที่เป็นรูปแบบส่วนตัวของศิลปินนั้น ท่านอาจารย์ตั้งความปรารถนาว่า วันหนึ่ง ท่านจะปั้นพระที่มีลักษณะพิเศษ มีรูปแบบพุทธลักษณะของตัวเอง จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ลอกยุคสมัยใด เพื่อให้เป็นพระที่สวยที่สุดยอดในแผ่นดินของยุคสมัยรัชกาลที่ 9 ดังนั้น พระองค์นี้จะงดงามในรูปแบบของท่าน ในลักษณะของท่านอาจารย์เอง เป็นงานศิลปะที่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่มีลักษณะเฉพาะตัว และอาจจะเป็นต้นแบบทางความคิดที่จะส่งอิทธิพลทางศิลปะร่วมสมัย เพื่อนำไปสู่การสร้างพระที่วิเศษมากกว่าของท่านอาจารย์ในอนาคตก็เป็นได้ ดังนั้น พระที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ ถือเป็นผลงานศิลปะเฉพาะตัวของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ โดยไม่ลอกหรือเลียนแบบใคร เป็นต้นแบบพระเครื่อง พระบูชา แห่งยุคสมัย เป็นงานศิลปะของยุครัชกาลที่ 9 ของดีมีค่าที่หาได้ยากที่ท่านอาจารย์ฝากไว้เป็นมรดกของแผ่นดิน พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมีประกอบไปด้วย3เนื้อคือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวะ พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมีเนื้อทองคำ พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมีเนื้อเงิน พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมีเนื้อนวะ พระกริ่ง พระพุทธประธานยศบารมีคู่พิเศษเนื้อทองคำ หมายเลขประจำองค์ 60 ร่วมเฉลิมฉลอง ท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ มีอายุครบ 60 ปี ครบ 5 รอบ ในปีพุทธศักราช 2558 นี่คือความงดงามอย่างยิ่งของพุทธศิลป์ วีดีทัศน์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ เนื่องในโอกาสท่านอาจารย์เฉลิมชัยจะมีอายุครบ 60 ปี ในวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 หากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบขออภัยท่านอาจารย์มา ณ ที่นี้ด้วย